ข้างนี้เคยอักเสบไหมคะ
เคยครั้งนึงแต่ไม่เยอะแบบวันสองวันก็หาย
อืมแต่มันก็ ข้างในพุนหมดแล้ว
มันเข้าไปลึกมากใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนผมเคลียร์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 ไอ้ที่ตัดเล็บอะ
อืม น่าจะมันกินเนื้อไป มันก็เลยผุพรุนแบบเปื่อยอะ เล็บก็ผุค่ะ <laughs> ไม่รู้ข้างนี้หรือข้างนู้นจะเจ็บกว่า
ข้างนี้เจ็บกว่า
เพราะว่ามันปักเข้าไปข้างในนู่นนี่นี่อยู่นี่ค่ะ
อืม มันคืออะไรมันคือเล็บเหรอ
คือเล็บค่ะ
อ๋อ
คือเล็บค่ะเนี่ยนี่เล็บ
อ๋อ นึกว่าข้างนั้นมันปกติ
เนี่ย ลึกมากค่ะลึกจริงๆลึก ลึกแบบว่า คือเหมือนเป็นแล้วก็มันมีหนองไหมไม่รู้แต่ว่ามันกินเนื้อเข้าไปข้างในเยอะพอสมควร จนเล็บตรงที่เป็นนะคะมันผุ ผุดำเลย ตอนแรกคิดว่าเนื้อขี้ดินเข้าไปไม่ใช่ค่ะเล็บ แล้วก็หนังทั้งหมดเลย อันนี้เขาไม่ลูกค้าไม่ได้เจ็บมาค่ะแต่ว่าไม่รู้จะอยากเอาออกไหม
อืม
น่าจะเจ็บสองข้างเลยค่ะ นี่แค่แบบว่าซับซ้อนเพราะว่ามันเปื่อยค่ะ นี่เดี๋ยวเอาให้ดูค่ะว่าเปื่อยจริงไหม ดูดูอันนี้นะคะดูดูอันนี้นะดูอันนี้นะ
อืม
นี่ค่ะเข้าสุดแค่นี้
อืม มันเป็นโพรงลึกไปเลย
ใช่ใช่ค่ะมันเป็นโพรงลึกเนี่ยค่ะเล็บเล็บที่ผุหนังที่นี่เล็บนะไม่ใช่หนังค่ะเล็บ
อืม เล็บมันเปื่อย
ใช่ค่ะเล็บเปื่อยเล็บผุหมดเลยแล้วก็ ฝังอยู่ในเนื้อ อยากตัดให้มันสุดเลยแต่ว่า ลูกค้ากลัวเจ็บ เอาออกเฮ้ย ใส่ซี่ไม่ใช่เท้าตัวเองนี่
เดี๋ยวถ้าเจ็บเดี๋ยวค่อยมาอีกไม่ไกล
ลูกค้าบอกว่าถ้าเจ็บเดี๋ยวมาไหม
มันไม่ไกล
ถ้าบอกตั้งแต่ตอนแรกว่าเป็นเหมือนเป็นเหมือนเป็นเชื้อราค่ะเพราะมันแต่ว่ามันน่าจะหนองกิน นี่เห็นไหม ไม่หรอกค่ะ เดี๋ยวลูกค้ามาใหม่ค่ะ คนดูใจเย็น คนดูบอกเอาออกเถอะ
เอาออกเถอะเดี๋ยวมัน
เจ็บครั้งเดียว
ไหนๆมันก็นั่นไปแล้วนะมันเดี๋ยวมัน มันจะอักเสบแน่
ให้มันอักเสบก่อนค่อยมา
ไม่เป็นไรค่ะรอให้มันอักเสบก่อน เพราะว่า ดูก่อนนะคะว่าจะได้รอไหมดูส่งแล้ว หนัง หนังเยอะมากด้วย นี่ก็เซฟให้ลูกค้าแล้วนะว่าจะเบาได้เบาค่ะ แต่ถ้าไม่เอาออกวันนี้เราได้เจอกันแน่นอนค่ะ
ลึกไหมล่ะ
ลึกค่ะ
เอาออกเลยก็ได้
ต้องงั้น
อืมไม่เป็นไรพรุ่งนี้พัก พรุ่งนี้นอน
อืม
เอาออกก็ได้
ต้อง ต้องต้องต้องเอาออกแล้วแหละเพราะว่าตรงนี้คือเนื้อเลยค่ะเนื้อตายที่มันแยกแล้วก็มัน ม้วนเข้าไปในเล็บม้วนเข้าไปใต้เนื้อ โอเคเอาออกนะ
ค่ะ
คือภูเขาไฟที่พร้อมที่จะปะทุ
ไอตัวที่เจ็บยังไม่ได้เอาออกเลย
ฝั่งนู้นไม่เจ็บหรอ
อันนี้เจ็บยังคะยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำ
ไม่เลือดเลือดเจ็บแล้วฝั่งนู้นเจ็บฝั่งนี้ก่อน
แหละมัน
เอาด้านนี้ก่อน
เอาเอาด้านนี้ก่อน
รัดยางไหมคะ
ได้หมดอะ
เจ็บทีเดียวนั่น เพราะมันลึกมาก แข็งมาก หายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจออกยาวๆนะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ
แต่คือคนในไลฟ์บอกอย่างฟินเลย ผมขอไปอ่านคอมเมนต์ดีกว่า
อันนี้แหละค่ะที่เปื่อย
โคตรเจ็บ
นี่แหละความรู้สึกนี่แหละมันพอมันเจ็บแล้วมันจะโล่ง
ไม่รู้
ไม่รู้ อันนี้นะคะที่บอกว่าเราจะต้องเจอกันอีกเนี่ยอันนี้เลย
อ๋อ
เล็บมันไปทับอยู่ค่ะหมดแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม
อีกครั้งอีกครั้ง
อีกข้างอีกข้าง
กลับเลย
กลับบ้านนะ อีกอีกเส้นหนึ่งค่ะ
คนดูพันกว่าคนนะ
ไม่สนแล้ว
แล้วก็เล็บเข้างุมนิดนึง
โอ้โห มันโคตรใหญ่
ทำนิดนึงนะคะ หมดแล้วค่ะ
คุณเก่ง
เดี๋ยวให้เอากลับบ้านค่ะ
ไม่เอา
โอ้โห
เหมือนหัวปลาดุกเลย อันนี้ค่ะเนี่ยสองตัวนี้ค่ะ
มันเป็นหนังมันเป็นเล็บอ่ะ
เป็นหนังค่ะ ที่มีปัญหาก็คือหนังหนังซึ่ง มันทำไม่ ไม่ได้เปิดไฟ ทำไมนะคะ ฮึบๆหายใจเข้าออกลึกๆนะคะ อย่าหัวเราะ นี่ค่ะ
โอ้
ตัวนี้ค่ะที่เจ็บตัวหนังเนี่ย
โอ้โห
ได้แล้ว
เสร็จแล้ว
ก็ดอกอีก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะหนังเนี้ยมันไม่ยอมออกค่ะตะกี้คิดว่ามันออกอันแรกมันไม่ยอมออกก็เลย
นี่แหละ
ต้องตัดเพราะว่ามันติดที่โคน ใช่
ลงแล้วลงแล้วพรุ่งนี้วิ่งต่อเลยไปวิ่งกันนะพรุ่งนี้
เออเออ
เออ
เออนอนได้สบายเถอะ
ขี่ ขี่คอคนพา คนพาวิ่ง
คุณพาต้องปิด
ต้องเตรียมสำรับอาหารนะเพราะว่าเดินไม่ได้ นี่ค่ะเห็นไหม
เดินได้เดินได้อยู่
เดินได้
ไปกินข้าว
เดี๋ยวโล่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันตอนจะเจ็บแผลนิดนึงก็เดี๋ยวก็โล่งละ
ไม่หรอก ไม่มึง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวทำแผลกัน ก็ก็ดูว่าเยอะไม่เยอะ
มันซ่อนในอ่ะ
เจ้าของฮะช่างก็เก่งเจ้าของเล็บ เก่งกว่าไม่มีเสียง
อ๋อช่างติดเสียง
ที่เราปิดไลฟ์ดิ
เลย สู้มาก หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
ถ้ามันไม่หมดผมก็มาพรุ่งนี้วิ่งจองคิวทั้งหมดเลยวันนี้ไม่เอา
วันนี้ไม่เอาแล้วหนูเกรงเกรงจนตดแตกเลยค่ะ เรียกคำ
ไปไหน
เสร็จแล้วทำแผลกัน เดี๋ยวต้องกลับ